ชีวิตไทยกับสายน้ำ น้ำกับการตั้งถิ่นฐานของคนไทย ประเทศไทยมีทำเลที่ตั้งที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลก มีสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ที่เหมาะสม มีทรัพยากรธรรมชาติหลากหลาย พอเพียงแก่การดำรงชีวิตโดยไม่อดอยากยากแค้น โดยเฉพาะทรัพยากรน้ำ ซึ่งเคยมีมาอย่างสมบูรณ์แต่โบราณกาล ได้แก่ ห้วย หนอง คลอง บึง แม่น้ำสายใหญ่สายน้อย และที่ขุดสร้างขึ้น เช่น อ่างเก็บน้ำ รวมทั้งน้ำฝนตามฤดูกาล ด้วยปัจจัยเช่นนี้เอง จึงได้พบร่องรอยหลักฐานการก่อตั้งชุมชนบ้านเมืองหลายยุคหลายสมัย กระจัดกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ นับแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เป็นต้นมา ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นทำเลที่อยู่ริมน้ำ หรือมีลำน้ำเป็นเส้นทางสัญจรโดยสะดวกแทบทั้งสิ้น ในภาคเหนือ แม่น้ำปิง วัง ยม น่าน และลำน้ำสาขา เป็นที่ตั้งของกลุ่มเมืองต่างๆ เช่น เมืองหริภุญชัย หรือลำพูน นครพิงค์ หรือเชียงใหม่ ภาคอีสาน แม้จะมีพื้นที่เป็นโคก เป็นเนินสลับแอ่ง แต่ก็มีลำน้ำหลายสายไหลไปลงแม่น้ำชี แม่น้ำมูลในแอ่งโคราช และแม่น้ำสงครามในแอ่งสกลนคร เป็นแอ่งอารยธรรมอีสานที่มีผู้คนเข้ามาตั้งถิ่นฐานตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ เช่น อารยธรรมบ้านเชียง ภาคใต้เป็นคาบสมุทร มีที่ราบชายฝั่งอ่าวไทย และชายฝั่งทะเลอันดามัน โดยที่ราบชายฝั่งอ่าวไทยมีขนาดค่อนข้างใหญ่ มีแม่น้ำและคลองเป็นที่ตั้งชุมชน และเส้นทางการค้าข้ามคาบสมุทร พัฒนาขึ้นเป็นบ้านเป็นเมืองและนครที่สำคัญ เช่น อาณาจักรตามพระลิง ที่นครศรีธรรมราช ภาคกลาง แควสี่สายไหลรวมกันที่นครสวรรค์เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ไหลผ่านที่ราบลุ่มภาคกลางไปออกอ่าวไทย มีเมืองหลวงของไทยถึงสามสมัยที่ตั้งอยู่ริมฝั่งเจ้าพระยา คนไทยตั้งถิ่นฐานใกล้สายน้ำสืบเนื่องต่อกันมาเช่นนี้ นอกจากได้อาศัยน้ำอุปโภคบริโภคและทำเกษตรกรรม ได้ผลผลิตอุดมสมบูรณ์ทั่วแผ่นดินไทยแล้ว ยังเป็นที่มาของวัฒนธรรมประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ไทยอีกด้วย